ที่เท้าซ้ายก่อนเนาะ
มือยาวมาก
ก็โดยการ
เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเข้าเขย่าออกเนาะ เขย่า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 เนาะเสร็จแล้วก็ หมุนข้อเท้าหมุนไปหมุนมา หมุนเข้าหมุนออกสักอย่างละ5 รอบนะครับ หมุนหมุนหมุนเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าอีก
แล้วก็ มาเตรียมล็อกฝ่าเท้าไว้แล้วก็ดึง
มันล็อกไว้
ดึงนะครับดึง
แล้วดึง
ดึง ดึงแล้วก็จับสองมืออย่างนี้ก็ได้นะดึง
แดงนะ
ดึง ดึง เสร็จแล้วก็เตรียมดึงนิ้วเท้าเนาะ
ดึงนิ้วเท้า
นิ้วโป้งคือ C1 ถึง C7 นิ้วชี้คือ T1 ถึง T7 นิ้วกลางคือ8ถึง14 12นิ้วนางคือ L1 ถึง L5 นิ้วก้อยคือ ก้นกบเนาะ เสร็จแล้วก็มาทำ เท้าขวา ทำเท้าขวาก็เหมือนเดิม จับกุมข้อเท้าไว้เขย่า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 เนาะ เขย่าเขย่ายกไปยกมา เนาะเสร็จแล้วก็หมุนเท้าหมุนเข้าหมุนออกอย่างละ5 รอบเนาะ หมุนไปหมุนมา5 รอบ เนาะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็หมุนวน หมุนวนเนาะหมุนวนไปวนมา เสร็จแล้วก็ มาล็อกฝ่าเท้าไว้ ดึง ล็อกเอาขานี่ล็อกฝ่าเท้าไว้นะแล้วก็ดึงกระตุก กระตุก จับด้วยสองมือเลยก็ได้กระตุก ตุก เสร็จแล้วก็มาดึง ที่นิ้วเท้า นิ้วโป้งคือ C1 ถึง C7 นิ้วชี้คือ T1 ถึง T7
พูดตามว่าตามจะได้จำ
เนาะ นิ้ว กลางคือ L T8 ถึง T12 นิ้วนางคือ L1 ถึง L5 นิ้วก้อยคือก้นกบ เนาะก้นกบ ต่อไปขยับมาดึง นิ้วที่ มือซ้ายเนาะก็เหมือนเดิมเขย่าเขย่า เนาะเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแล้วก็หมุนข้อมือเข้าออก
ต้องอยู่ปลายตีน
อย่างละ
ไม่ใช่ไปอยู่ตรงนี้ดึงนะต้องอยู่ปลายตีน
5 รอบเนาะหมุนไปหมุนมาสัก5 รอบ แล้วก็เขย่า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  ดันขึ้นงอลง ดันลงงอขึ้นดัดขึ้นดันเข้าดัดออกดันออกดัดเข้าเนาะลองยกขึ้นยกลงเนาะ เนาะเขย่าเขย่าเขย่า จากนั้นก็ดึงนิ้วมือ ดึงโป้ง ชี้ กลาง นาง ก้ ย เนาะ เสร็จแล้วก็ มาเช็คกำลังแขนดูใหม่เนาะ เช็คกำลังแขนดูใหม่ย้ายมาทำอยู่ข้าง ขวามือของคนไข้ เช็คพลังงานดูเอาสู้กันเอามือหมอต้องมือหมอข้างขวาจับ
แตะด้วยแตะ
ใต้ข้อมือคนไข้มือข้างซ้ายจับที่หัวไหล่คนไข้ สู้กันสู้หนึ่ง เนาะต่อไปจุดที่สองแตะหน้าติ่งหูซ้ายสู้กันสู้ เนาะต่อไปครั้งที่สามแตะติ่งหูขวาสู้กันสู้ ต่อไปจุดที่สามจุดที่สี่แตะที่ติ่งท้ายทอย ซ้าย จุดที่ห้าแตะท้ายทอยขวา สู้กันสู้ สู้ จุดที่หกแตะที่บ่าซ้ายสู้กันสู้ จุดที่เจ็ดแตะที่บ่าขวาสู้ ต่อไป ก็ เอามือขวาแตะที่บ่า เนาะแตะที่บ่าตรงใกล้ๆคอมือซ้าย ไว้ที่สอดไว้ที่
ไม่ใช่ดิท้ายทอยสิท้ายทอย
ท้ายทอยท้ายทอย
ท้ายทอยท้ายทอย
มือขวาแตะไว้ที่ท้ายทอย
ท้ายทอยท้ายทอย ท้ายทอยแล้วก็นี่ไว้ข้างหลังนี่
มือซ้าย หนุนไว้แถวกระเบนเหน็บเนาะใกล้ๆกระเบนเหน็บ โอเค เนาะโอเค ได้แล้วเนาะ เริ่มเหมือนเดิมมาที่ฝ่ามาที่เท้า มาที่เท้า เริ่มจากข้างซ้ายก่อนเนาะเขย่าเขย่า เขย่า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 เนาะ เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเสร็จแล้วก็หมุน
ฮัลโหล
หมุน
ฮัลโหล
หมุนไปหมุนมาสัก5 รอบเนาะ
ฮัลโหลตุ๊ดติดสอนอยู่เดี๋ยวโทรปิก
ต่อไปก็หมุนข้อเท้า
โทรปิก
หมุนไป5 รอบหมุนกลับ5 รอบเนาะ หมุนไปหมุนกลับ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ต่อไปก็เตรียมดึงข้อเท้า ล็อกส้นล็อกฝ่าเท้าไว้เนาะ แล้วก็ ดึงกระตุก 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 ต่อไปก็มาดึงนิ้วเท้านะครับ ดึงนิ้วเท้าดึงนิ้วโป้ง นิ้วโป้งคือ C1 ถึง C7 เนาะ นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อยก้นกบนะ ต่อไปเขย่า มาทำเท้าข้างขวา เขย่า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 ไป เขย่าเขย่าเขย่าเสร็จแล้วก็หมุน หมุน หมุนเข้าหมุนออกอย่างละห้าเนาะหมุนออกบ้างเอา เสร็จแล้วเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็หมุนข้อเท้าหมุนข้อเท้าโยก โยกโยกไปโยกมาอย่างละห้าเนาะ เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า เตรียมมาล็อกฝ่าเท้าข้างอีกข้างหนึ่งไว้แล้วก็เตรียมกระตุกกระตุก กระตุก ตุก ใช้ได้ เนาะ เริ่มดึงนิ้ว นิ้วโป้ง C1 ถึง C7 นิ้วชี้ P1 ถึง P7 นิ้วกลาง P8 ถึง P12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย ก้นกบ ทีนี้ก็ มาอยู่ฝั่งซ้ายมือ ทำการดึงนิ้ว ดึงนิ้วเนาะเขย่าเขย่า เขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแล้วก็ หมุนข้อมือหมุนข้อมือคนไข้เนาะ หมุนไปหมุนมาสักอย่างละ5 รอบเนาะหมุนไปหมุนกลับเนาะ แล้วเขย่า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 เนาะ ต่อไปก็ดัดขึ้นงอลง ดันลงดัดขึ้น เนาะดันขึ้นดันลงดันลงดัดขึ้นโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาแล้วเขย่า ต่อไปดึงนิ้ว นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยเนาะ เสร็จแล้วก็ เอานิ้วเอามือมาแตะที่ระหว่าง หน้า หว่างคิ้ว แล้วก็มาเช็คพลังงานดูใหม่นะครับ สู้กันสู้ สู้กันสู้เนาะ แตะที่ติ่งหู ด้านซ้าย สู้ ติ่งหูด้านขวา สู้ ท้ายทอย ซ้าย สู้ ท้ายทอยขวา สู้ บ่าซ้าย บ่าขวา สู้ นี่ก็ ให้ แสดงว่าทุกคนนะสังเกตว่าคนไข้จะแข็งแรงเพิ่มขึ้นนอนตะแคงลุกขึ้นนั่งได้ครับ นอนตะแคง
เอาตัวเบากายไหม
ลองเช็คดูซิว่ามันเบาไหม ลองยืดเส้นยืดสายดูซิมันเบาไหม
ตั้งตัวนิ้วมันหลุด นี่ อย่างนี้เลย น่าจะกินเจไม่เคยจับปลาไหล เสร็จหมดหรือยัง
ตบไฟ
เสร็จหมดยังเก็บแผ่นโอแผ่น
ตบมือก่อนตบมือ
ตบมือหนึ่งครั้ง